สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สั่งปิดโรงเรียนนี้ด่วน สั่งปิดโรงเรียนนี้ด่วน หลังนักเรียนติดมาจากผู้ปกครอง จากกรณีพบผู้ติดโควิด-19 เป็นนักเรียนชายชั้นป.2 อายุ 7 ขวบ และนักเรียนหญิงชั้นป.6 อายุ 12 ขวบ ของโรงเรียนเซนต์ยอแซฟกาฬสินธุ์จากการสอบสวนพบว่า นักเรียนชายชั้นป.2 อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ติดจากญาติก่อนตรวจพบ แต่ไม่ได้เดินทางมาโรงเรียน ส่วนนักเรียนหญิงชั้นป.6 ติดจากญาติและมาโรงเรียนในวันที่ 16 พฤศจิกายน และวันที่ 18 พฤศจิกายน ล่าสุดวันที่ 20 พฤศจิกายน ทางโรงเรียนเซนต์ยอแซฟกาฬสินธุ์ได้ออกมาประกาศปิดโรงเรียนชั่วคราวเป็นเวลา 5 วัน และให้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ on hand และ on demand เริ่มตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 26 พฤศจิกายน 2564 พร้อมให้กลุ่มนักเรียนชั้นป.6 ที่อยู่ห้องเดียวกันกับผู้ป่วย และเดินทางมาเรียนในวันที่ 16 พฤศจิกายน และวันที่ 18 พฤศจิกายน รวมทั้งครูประจำชั้นเข้ารับการตรวจหาโควิด-19 ที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ในวันนี้ ซึ่งขั้นตอนจากนี้ทางผู้บริหารและคณะครูจะทำความสะอาดและประเมินสถานการณ์ต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ